วันนี้นะคะพิมจะพาทุกคนมาพายเรือที่สวนพฤกษศาสตร์จังหวัดระยอง ที่นี่คือสวยมากเลยนะคะ ขับมาประมาณ 3 กิโลนะคะ
3 กิโลอะไรล่ะ 3 ชั่วโมง
จากกรุงเทพ ตอนนี้ก็ถึงแล้วคนเยอะมากเลยอะช่วงเทศกาลคือแบบคนเยอะไม่ไหวเลย แต่ว่าอากาศดีมากๆนะคะ แล้วก็ฝนตกนิดนึง ก็รอพี่มินนะคะ ไปจองเรือคายักนะคะ คนเยอะอะแล้วคือเขามีกิจกรรมเยอะมากๆ จักรยาน เรือคายัก แล้วก็เดินนะคะ แล้วคือแบบแอบไปส่องมาว่าแบบคนถ่ายรูปโดรนคือสวยมาก ซึ่งเราแบบห้ามพลาดเลย และนี่ก็คือคนก็คือไป ปั่นจักรยานแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปจองเรือก่อนนะคะ
ที่นี่เช่าเรือ 1 ชั่วโมง 100 บาทนั่งได้ 2 ท่าน ใครที่ไม่อยากพายเรือก็สามารถจ้างไกด์ไปพายได้นะคะ ชั่วโมงแรก 200 บาท ชั่วโมงต่อไป 100 บาท สำหรับใครที่อยากจะปั่นจักรยานชมวิวเนี่ย 50 บาทไม่จำกัดชั่วโมงนะ
เอาเรือใครเนี่ยไปแล้วไปแล้ว
เอาบึ้ดจ้ำบึ้ดจ้ำบึ้ดจ้ำบึ้ดเอาบึ้ดจ้ำบึ้ดจ้ำบึ้ดจ้ำที่นี่มีให้กางเต็นท์ด้วยนะคะ ทุกคนเสียค่ากางเต็นท์แค่คนละ 50 บาทเท่านั้นเองสำหรับใครที่อยากจะนั่งสบายๆเนี่ยก็สามารถจ้างเรือเมล์ได้เลย 600 บาทนั่งได้ 6 ท่านต่อ 1 ชั่วโมงนะ
<laughs> ยังไม่ทันได้เริ่มทีฝนก็ตกอีกแล้ว
ค่ะทุกคนกิจกรรมแรกที่เราจะทำในวันนี้นะคะ ก็คือไปพายไม่ใช่พาย ไปปั่นจักรยานนะคะ <laughs> สู้ไหมอ่ะคนเนี้ยไม่รู้
เสียงแหบมากเลยกินทุเรียนเยอะ
<laughs> มาระยองมันก็ต้องกินทุเรียนอะทุกคนไปค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปตรงสะพานนะคะ คือมันสวยมากอ่ะ มันต้องไปอ่ะก็เลยแบบปั่นจักรยานไปซะหน่อยละกัน เพราะว่ากิจกรรมที่นี่มันก็ค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็ต้องเลือกทำอะเนาะไม่หรอกเราทำทุกอย่างเลย ทุกคนไปค่ะ ฝนตกอีกแล้วทุกคน อุตส่าห์รอฝนหยุดแล้วพอเราออกมาปุ๊บฝนก็ตกเลย
มันพาเรามาทำอะไรวะทุกคน งงมากๆเลยอ่ะ
เป็นอะไร เนี่ย
หลุดโค้ง
แล้วค่ะทุกคนเรียกสะพานอะไรนะ เดี๋ยวไปดูชื่อแป๊บ สะพานรักเสม็ดนะคะ สวยมากนี่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ เขาก็จะมาพายเรือกันตรงนี้ แล้วก็พายลอดสะพานข้างล่างแบบ
น้องหมาน้องหมา
นะคะ ไหนน้องหมา ไหนอะ ทุกคนมีน้องหมาด้วยน่ารักมากเลยอะ <laughs> ดูสิน้องดู enjoy หรือเปล่า <laughs> โอ
ชอบไหม นี่
ย
นี่นี่คุยกับแม่คุยกับแม่ แม่คุยอะไรคะ
ขอลง YouTube ได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะสะพานก็เป็นแบบสะพานเล็กๆแบบนี้เดินไป สวยมากดูสิ
<laughs> แล้วดูหน้าพี่ฉัน จะบอกว่าอีกฝั่งของสะพานเนี่ยมันเป็นทางตันนะคะเพื่อนๆ เอ้า ก็บอกแล้วไงว่าเป็นทางตันจะปั่นเข้าไปอีก
นะคะตรงนี้มันจะเป็นทางเข้ามานะคะ แล้วเมื่อกี้เราก็เลี้ยวไปตรงนี้ไปตรงสะพาน ส่วนตอนนี้เรากำลังจะไปไหนอะ ไปไหนวะ ป่าเสม็ดโบราณ ไม่ใช่ ไปฐานเตย ไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวรู้เองว่าไปที่ไหน แล้วเราก็ปั่นมาถึงจุดนี้นะคะ นี่มีป้ายตรงนี้นะคะ ในป้ายเขาเขียนว่า นี่คือลูกชะมวงนะคะ น่าจะเป็นต้นพวกนี้แหละ อ๋อ นี่ไงเห็นแล้ว นี่นะคะ ลูกชะมวง เป็นแบบนี้ แกงส้ม ใช้ใบชะมวงอ๋อใช้ใบชะมวง แกงหมู ใช้อะไรใช้ใบชะมวงอยู่ดี อ่ะโอเคค่ะทุกคนไปต่อค่ะ ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆป่าเสม็ดโบราณนะคะ อันนี้ตัวอะไรเนี่ย <laughs> นี่นะคะก็เป็นโซนคล้ายๆเมื่อกี้มีสะพานแต่ว่าโซนเมื่อกี้สวยกว่าแล้วก็แบบ มีน้ำแบบตื้นๆสาหร่ายสไปรูลิน่าเพื่อนเห็นต้นไม้อยู่ในน้ำไหมดูสิสวยมากเลย ไปต่อค่ะ
หลังจากที่ปั่นไปเรื่อยๆพิมก็วนกลับมาที่เดิมนะคะ เพราะว่าพื้นที่เนี่ยเป็นวงกลม
เราไป เจอรวงความลับมานะคะ <laughs> คือเห็นข้างหน้าตรงนู้นปะอันเนี้ยนะคะคือของรัฐบาล เป็นเรือที่เราจะต้องจอง ซึ่งถ้ามาช่วงเทศกาลเนี้ย คนจะเยอะมากๆนะคะ แต่ทีนี้ชาวบ้านที่นี่เขาบอกว่ามันมีอยู่ตรงจุดตรงนี้ อันนี้ก็คือเรือชาวบ้านนะคะ ที่เขามารวมตัวกันทำกันเองนะคะ ซึ่งคิวน้อยกว่า แต่ตรงนู้นคิวเยอะมาก เราก็เลือกตรงนี้สิคะรออะไรล่ะคะ <laughs> ที่เรารอพายเรือนะคะ แล้วก็มานั่งที่ร้านพี่เขา ชาร์จแบต <laughs> แม่ค้าใจดีมากเลยอะ ดูสิสักพักหนึ่งพี่เขาก็ทิ้งร้านนะคะ ให้เราเฝ้าร้านแทน <laughs> หนูเอาลูกชิ้น
รับน้ำอะไรคะ
อ่ะก็ทอดเองไปเลยสิคะ <laughs> ลูกค้าทอดเองแล้ว นี่นะคะ เราใส่เสื้อชูชีพเสร็จแล้วเรียบร้อย เสื้อชูชีพน่ารักมากเลยอ่ะ เนี่ยพี่เขาบอกว่าเป็นเสื้อชูชีพแบบพิเศษไหนลองแพนไปสินี่ตรงนี้ลูก <laughs> เชื่อทางถ่ายอยู่ปะเนี่ย
อยู่ครับ
เสื้อชูชีพแบบพิเศษนะคะสวยมาก เดี๋ยวรอเรืออีกลำหนึ่งนะคะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปพายกัน คือเราอ่ะ จองสองลำพี่มิ้นลำหนึ่งพิมลำหนึ่งแล้วก็จองคนพายเรือด้วยนะคะ เพราะว่าเราขี้เกียจพายนะคะ ไปค่ะทุกคน
อันเนี้ยเขาไอ้พวกนี้ไม่มีปัญหา
เบอร์ไหม มาแล้วนะคะเพื่อนๆแดดร้อนมากเลยวันนี้เราให้พี่เดี่ยวพายนะคะกับลำของพี่มิ้น <laughs> ลำนู้น เราจะไป
แพหนังหมาครับ
แพหนังหมา ซึ่งพิมเห็นรูปแล้วคือมันสวยมากเราต้องไปบินโดรนตรงนั้นให้ได้แล้วก็เลยแบบพี่คะพาไปหน่อยใช้เวลามา15 นาทีนะคะ วิวสวยมากๆนี่ขนาดออกมาเย็นมากๆนะแต่แดดก็คือร้อนเวอร์ดีมากเลยต้องมาแบบว่ามันสวยมากแล้วข้างหน้านี้เป็นแบบเขาเรียกอะไรอะสระบัว
บัวครับ
บึงบัวนี่เดี๋ยวให้ดูอุ้ยเพื่อนๆดูนี่สิมีแบบบัวสองข้างทางเลยสวยมาก โอ้ ดูพี่ฉัน <laughs> ก็คือใช้คุณลุงถ่ายรูปแล้วจ้า เพื่อนเห็นเชือกนี้ไหมคะ ที่เขาบอกว่าเขาจะผูกเชือกไว้ตามทางนะคะ เพื่อที่ให้เราพายไปตามทางเพื่อที่เราจะได้ไม่หลงนะคะ ทุกคนเห็นนกไหม นกอะไรคะพี่
อันนี้นกปากห่างครับ
เราพายคู่กันชนกับเรือเครื่องเราเลยไหมมันจืด
ลุงเคยกินสาหร่ายไหมคะ
ลองกินแล้วมันจืดๆรู้สึกมันจะไม่อร่อย
<laughs> ไม่อร่อยเหรอ <laughs> ลุงอยากกินเถ้าแก่น้อยแหละ <laughs> อุ้ยเราออกเวิ้งใหญ่แล้ว เพื่อนๆคะอันนี้ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะคะโอ้กินยังไงอะคะ
อันนี้กินไม่ได้ครับ
อ้าวแล้วเอาไปทำอะไรอะคะ
อันนี้มันเป็นพวกไม้ประดับอะ
ที่มันกินแมลงไง
อ๋อไม้ประดับ
ที่แมลงมันตกลงไปในถ้วยมันไงครับ
หอมหวานๆเขาก็ลงเลย ลงไปกิน
ถึงแล้วค่ะ
ลองไอ้ตัวนั้นเนี่ยอย่าให้มันมาติดหญ้าเลย้
ตรงนี
แมง
ทำไมถึงเป็นแพหนังหมาคะ
มันยบยับยบยับครับมันเดินขึ้นไปมันไม่จมครับ
มันยวบยับยวบยับ มันเหมือนหนังหมาเหรอ
ใช่
หมาขี้เรื้อนหรือเปล่า
เหยียบลึกๆเข้าไปครับ
เพื่อนๆ มันเป็นแบบนี้
มันเป็นแบบนี้
อ๋อ มันเป็นคล้ายๆมันนิ่มๆเหมือนหนังหมา
ดึงเรือขึ้นมาหน่อย
ใช่มันยุบยับยุบยับ
มันจะยุบยับยุบยับยุบยับ ดึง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  พรว
หม้อข้าวหม้อแกงลิงอ่ะโดยมากเอาไปกินดิบๆเลยเอาข้าวเหนียวยัดเข้าไปนี่
แง่แล้วก็ใส่น้ำพริก
แต่ต้อง ล้างให้สะอาดก่อนนะเอาข้าวเหนียว
เออใช่ใช่หนูเคยเห็นคน
บูนให้ดีให้หวานให้เค็มพอดีแล้วก็เอายัดเข้าไป
อืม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 
แล้วก็เอาไปย่าง ย่างแล้วก็กินทั้งเปลือกมัน
ว้าว
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ที่เดียวบริการดีมากนะคะ ใช้บริการกันได้นะคะเพื่อนๆ ที่ต่อไปเราไปไหนต่อคะ
ไปป่าเสม็ดปิดล้าง
ป่าอะไรนะคะ
เท้าตรงนี้ก่อนนะครับป่าเสม็ดโบราณครับ
โอเคค่ะ
ไปด้วย
เพื่อนๆคะพี่เขาบอกว่าถ้าเรามาหน้าที่มันน้ำเยอะๆฝนตกเยอะๆเราจะเจอดอกสาหร่ายนะคะเพื่อนๆ
ใช่
ขึ้นมาเป็นสีขาวๆเยอะมากเลยทั่วเลยแบบเพื่อนๆนี่นะคะ ต้นเสม็ด100 ปี เพราะว่ามีอายุ100 ปีเหรอคะ
ใช่ครับที่มันเกาะอยู่ก็คือกระจูดนะครับที่ชาวบ้านเอาไปสานเสื่อสานกระเป๋าอะไรพวกนี้ฮะ
อ๋อ
นี่เขาก็เรียกต้นกกครับ
ต้นกก
แต่ถ้าศัพท์เป็นทางการเขาเรียกกระจูด นี่ป่าเสม็ดโบราณครับ
ป่าเสม็ดโบราณว้าวตรงนี้แหละที่คนชอบมาถ่ายรูปกัน
ใช่ครับเป็นจุดแลนด์มาร์คเลย
ได้เวลาถ่ายรูปแล้วนะคะ ติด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  ถ้าอะไรอ่ะ ถ้าจะบ้านะคะคือเราอยากได้แบบรูปตาม reference ไง ลุงก็คือลากพี่มินเพื่อนๆมองนี้สวยมากเดี๋ยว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  เอ๊ะ และนี่คือสะพานที่เราได้มาตอนกลางวันนะคะ อีกหนึ่งฟีลกับการ นั่งเรือ ก้มหัวค่ะรองเท้าฉัน เพื่อนๆคะพี่เขาบอกว่าแถวเนี้ยรอบๆเนี้ยกางเต็นท์ได้ทั้งหมดเลยนะคะคนละ50 บาทเอาเต็นท์มาเอง
ใช่
มันมีเต็นท์ให้เช่าไหมคะ
ตอนนี้มันไม่น่ามีครับต้องเอาเต็นท์มาเองก่อนครับตอนนี้
เนี่ย
แต่ถ้าโทรมาสั่งจองก็อาจจะหาให้ได้ครับ
ทุกคนเห็น ตรงนู้นอะ คนก็คือกางเต็นท์กันหมดเลย น้องๆเราต้องมาแล้วล่ะ
ถึงแล้วค่ะ
เราเหลือ2ลำสุดท้าย
ปิดน่านน้ำ
<laughs> เขากลับกันหมดแล้วปิดหน้าน้ำแล้วค่ะ บ๊ายบายเขาว่ากลับบ๊ายบาย
เพื่อนๆคะพิมถึงที่ที่พักแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้คือแบตจะหมดแล้วก็มืดมากก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะ เพื่อนๆทริปนี้ประทับใจมากนะคะ เพราะว่าสวย แล้วคือรูปบนนก็คือสวยมากแล้วกิจกรรมก็เยอะมากๆด้วยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะมาพักผ่อนจริงๆนะคะ รูปก็สายสวย แนะนำจริงๆนะคะ เพื่อนๆเพราะว่าค่าเข้าก็ไม่เสียจ้า สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ไว้ทริปหน้า อยากให้พิมพาไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะคะ ตอนนี้สภาพก็คือไม่ไหวแล้ว ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บาย